คุณเชื่อไหมว่าในอดีตมีโรคระบาดชนิดหนึ่งที่ไม่ได้ทำลายคนด้วยไวรัส แต่ทำลายคนด้วยการเต้นรำ เรื่องเริ่มในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด ที่เมืองสตราสบูร์ก จู่ๆหญิงคนหนึ่งก็ออกมาเต้นกลางถนน เต้นไม่หยุด เต้นทั้งวันทั้งคืน โดยไม่มีเพลง ความสยองเริ่มลาม ผ่านไปแค่สัปดาห์เดียว มีชาวบ้านกว่า สามสิบ คน กระโดดเข้ามาร่วมวงเต้นกับเธอด้วยอาการเหม่อลอย จนผ่านไปหนึ่งเดือน ฝูงซอมบี้ขาแดนซ์เพิ่มจำนวนเป็น สี่ร้อย คน ทั้งเมืองกลายเป็นนรกแห่งการเต้นรำที่ควบคุมไม่ได้ พวกเขาไม่ได้เต้นเพราะสนุก แต่เหมือนถูกคำสาป แม้เท้าจะแตก เลือดจะไหลท่วมรองเท้า ขาก็ยังขยับไปเองไม่ยอมหยุด ทางการแก้ปัญหาโดยการจ้างนักดนตรีมาเล่นให้ฟัง เพราะคิดว่าเดี๋ยวเหนื่อยก็หยุดเอง แต่นั่นกลับยิ่งกระตุ้นให้พวกเขาคลั่งหนักกว่าเดิม สุดท้าย ร่างกายมนุษย์ก็ทนไม่ไหว ผู้คนเริ่มล้มพับ หัวใจวาย และขาดใจคาลานเต้นไปทีละคน นักวิทย์เชื่อว่าพวกเขาอาจโดนพิษจากเชื้อรา หรือเกิดอุปทานหมู่ แล้วคุณล่ะ คิดว่าพวกเขาโดนอะไรกันแน่ คอมเมนต์บอกหน่อยครับ